สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดมวยรายวันโดย Ronza คนบ้ามวย วันนี้ก็เป็นศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2560 นะครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับมวยชกก็เริ่มการแข่งขันเวลา 12:15 น.นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง อินทรีแดงเมืองกล้วยตากนะครับพิกัด126 ปอนด์นะครับ เจอกับแก่นสยาม STD Transport พิกัด126 ปอนด์เช่นกันนะครับ มวยคู่นี้ก็เป็นมวยที่ยกมาแทนนะครับทั้งสองคู่นะครับ เพราะว่าทางด้านฤทธิเดชกับเกิดก้องนั้นยกออกไปนะครับ สำหรับ อินทรีแดงนะครับอินทรีแดงก็เป็นมวยสูงยาวเข่าเหนียวแน่นปล้ำตีในดีนะครับ แก่นสยามก็เป็นมวยจังหวะฝีมือมีเข่ามีลูกโต้มีลูกถีบกัน คาในดีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับผมชอบไปที่รูปร่างสูงยาวและจังหวะแทงเข่าของอินทรีแดงเมืองกล้วยตากนะครับคู่นี้ก็ออกไปที่อินทรีแดงเมืองกล้วยตากนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เจ๋งศิษย์นายกอภิเดชนะครับมาใน120 ปอนด์นะครับเจอกับสำออยน้อยตัวผู้สุวรรณนะครับพิกัด120 ปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมา1ครั้งนะครับปรากฏว่าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนไปในที่สุดนะครับ สำหรับฟอร์มการชกของซุปเปอร์เจ๋งศิษย์นายกอภิเดชครับก็มีชนะน้องโอสอบุญส่งเสริมที่ลำปางแล้วมาแพ้คะแนนเพชรกลางดงต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับที่รังสิตแล้วไฟล่าสุดมาแพ้สำออยน้อย ต่อผู้สุวรรณ ครับที่ราชดำเนินครับวันที่ 12 มิถุนายน คู่นี้ก็ สำหรับซุปเปอร์เจ๋งก็เป็นมวยเตะตั้งรับเตะซ้ายเชิงดีครับเก๋าเกมนะครับคนนี้ชกมานานแล้วครับ สำหรับฟอร์มของสำออยน้อยนะครับสำออยน้อยก็เป็นมวยเข่าปล้ำตีดีปอดใหญ่ปลายแรงครับเหนียวแน่นนะครับสำหรับตัวนี้ฟอร์มก็มีชนะ แลมโบ้ต่อเพชรตะวันมาที่อ้อมน้อยแล้วชนะคะแนนนิรันน้อยบอยอันนามันที่อ้อมน้อยและชนะ ไฟล่าสุดก็ชนะซุปเปอร์เจ๋งศิษย์นายกอภิเดชที่ราชดำเนินนะครับ ส่วนสำออยน้อยก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้นะครับ เปิดโอกาสให้ทางด้านซุปเปอร์เจ๋งศิษย์นายกอภิเดชแก้มือนะครับ มวยคู่นี้นะครับเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ปะทะต่อปะทะแรงปะทะต่อปะทะปลายๆนะครับ ผมยังชอบรูปร่างสูงใหญ่และ ความเหนียวแน่นของสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับคู่นี้ก็จัดไปที่สำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่เอกของรายการนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง ชัยสต ต้อยแปดริ้วนะครับเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ ในพิกัด 130 ปอนด์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับ สำหรับชัยสจต้อยแปดริ้วครับฟอร์มก็มีชนะคะแนนดีไซน์ราชานนท์ครับที่ราชดำเนินแล้วมาแพ้สิริมงคล PK แสนชัยครับมวยไทยยิมที่ราชดำเนินและไฟต์ล่าสุดก็ชนะช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่ราชดำเนินมานะครับ น้ำหนักที่ชกก็130 ปอนด์นะครับเป็นมวยเน้นตั้งรับครับเตะถีบคล่องเชิงดี เหลี่ยมจัดมวยตัวนี้ครับเก๋าเกมนะครับ เจอกับรถถังจิตเมืองนนท์เป็นมวยบู๊ทรหดกล้าแลกกล้าชนกล้าวะทะ ทนทานอึดแรดเรียกพี่นะครับเป็นมวยที่ทรหด ดีสำหรับรถถังนะครับฟอร์มรถถังก็มีแพ้เพชรดำ ไก่ย่าง5ดาวยิมที่ราชดำเนินนั้นแพ้ขาดแล้วครับวันนั้นก็มาแพ้ไฟที่2ก็ต่อน้ำหนักให้คมอาวุธนะครับ FA Group ก็แพ้มานะครับและไฟล่าสุดก็ไปชกที่ต่างประเทศนะครับชนะ TKO ยางหมิงนะครับที่ประเทศจีนนะครับ มวยคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับรถถังช่วงแรกๆก็เป็นมวยที่ทรหดน้ำอดน้ำทนดี ร่างกายดีแต่หลังๆนั้นโดนแล้วโอ้โหเจ็บเป็นครับคล้ายๆกับไอ้เจ้าเสือใหญ่นะครับช่วงนี้รถถัง สภาพร่างกายรู้สึกว่ามันจะเปราะบางว่าชกบ่อยเหลือเกินนะครับช่วงนี้ เปรียบเทียบกันแล้วนะครับผมจะชอบความสดความหนุ่มแน่นนะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับมวยคู่นี้แต่ว่าความสดความหนุ่มแน่นแล้ว ดูจังหวะ การออกแข้งนะครับมวยนี้ทางตัวนี้น่าจะเข้าทางชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับ ซึ่งรถถังก็จะเข้าไปบู๊ตีหมัดปั้มตีดีปั้มเข้าไปตีใน แต่น่าจะถูกแข้งซ้ายของชัยสจต้อยแปดริ้วออกมานะครับ คู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วก็ผมชอบไปที่ชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับ มาถึงคู่ที่4ของรายการนะครับ เป็นการชกกันระหว่าง7แดง7ดาวครับเพชรชุมแสงครับพิกัด112 ปอนด์เจอกับ ซันโตส สวัชระยิมนะครับในพิกัด112 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็เคย เจอกันมาครั้งหนึ่งครับเสมอกันมานะครับมวยคู่นี้เสมอกันมาที่ราชดำเนินนะครับคู่นี้ ก็ตีนยก2ยก3ก็ ทางด้าน7ดาวก็เป็นต่อนะครับ2-1 5-2นะครับยก4ซันโตสก็มาได้นะครับ เป็นต่อกลับถึง3-1 4-1นะครับแต่ปลายยกที่5นะครับมาแพ้จังหวะฝีมือของ7ดาวครับ ชกกันแล้วราคาหมดยกราคาอยู่ที่น้ำเงินนะครับเป็นต่อนะครับแต่กรรมการ ชูให้เสมอกันนะครับ วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับ ผมยังชอบไปทางด้าน7ดาวเพชรชมแสงนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะซานโตสชวัชระยิมได้ในที่สุดนะครับเพราะว่าซานโตสในไฟล์ล่าสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แพ้มาแพ้ช้างเผือกสสมหมายแล้วมาแพ้ลมเหนือสศักดิ์สยามมานะครับในส่วนของ7ดาวก็ชนะ TKO อดุลเล็ก อาริสากรุ๊ปแล้วก็ชนะน็อกยก2ตะบะทองสิทธิอิติทุกโตมาครับซึ่งฟอร์มนั้นดีกว่าแล้วก็รูปร่างได้เปรียบนะครับคู่นี้ชอบไปที่7ดาวครับเพชรชุมแสงนะครับ นะครับมวยชอบมวยรักมวยชอบของผมตัวเดียวครับวันนี้ จัดไปที่ชัยสอจอต้อยแปดริ้วครับรูปร่างได้เปรียบ จังหวะฝีมือดีกว่านะครับคู่นี้จัดไปที่ชัยสอจอต้อยแปดริ้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ